สวัสดีหลายๆยามบ่ายๆครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ มื้อนี้เฮาอยู่กัน ที่บึงแก่นนครจังหวัดขอนแก่นครับ บรรยากาศยามแลงๆครับประมาณบ่าย 3 โมงตรง ครับ แดดลมลมตก ก็เลยมีเวลามาแวะครับ บึงแก่นนคร อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น ครับ เนื้อที่ประมาณ600ไร่ครับ บรรยากาศร่มรื่น มองไปด้านหน้าก็จะเห็นวัดพระธาตุหนองแวงครับ ด้วยเวลามันจำกัดเฮาก็บ่ได้เข้าไปเบิ่ง ไหว้ทั้งนอกเอาครับ เป็นสิริมงคล มื้อนี้บ่มีฝนครับ เช้าๆครึ้ม บ่ายๆแดดจักหน่อยครับฝนบ่มี บรรยากาศครับน้ำหลายครับปีนี้ หลายจนเหลือเขื่อนหมดแล้วครับ ครับบรรยากาศยามแลงๆครับ บึงแก่นนครเฮา ครับน้ำเป็นสีเขียวๆจักหน่อยงาม บ่ายๆยังสิร่มรื่นครับ มันเป็นธรรมชาติ กว้างครับพื้นที่600ไร่นี่ก็ โอ้ใหญ่ครับ มโหฬารเลยล่ะ ด้านหน้าก็เป็นสวนพฤกษชาติครับ เดี๋ยวเราไปเบิ่งกัน บึงแก่นนครเป็นที่สถานที่พักผ่อนหย่อนใจ ของชาวจังหวัดขอนแก่น ครับ สถานการณ์โควิดซากะ เปิดให้ใช้บริการ เขามานั่งพักผ่อนหย่อนใจกันได้ครับ ครับ นี่ก็เป็น สวนป่าอีกหม่องหนึ่งที่ร่มรื่น ท้องฟ้าแจ้งครับมื้อนี้ครับ ท้องฟ้าแจ้งวันนี้ไม่มีฝน แต่พยากรณ์อากาศบอกว่าสิมีพายุอีกมาอีกลูกหนึ่ง จากที่ถึงขอนแก่นบ่ครับ แต่ที่ผ่านมา2 วันตกตลอดครับพี่น้อง28 29นี่ตกตลอดครับ มื้อนี้30ค่อยยังชั่วครับ มื้อเช้าก็เอาหน่อยนึง พอบ่ายมากอะโอเคครับ ฟ้าใสน่าสิเบิด แต่ถ้ามีลูกที่สองเนี่ยบ่ทราบว่าสิถึงบ่ครับ ดูพยากรณ์อากาศไปเรื่อยๆนะครับ รับฟังข่าวสารจากทาง กรมอุตุนิยมวิทยาครับ ถนนคนเดิน ไว้ย่างออกกำลังกาย เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจอีกหม่องหนึ่งแหละครับของจังหวัดขอนแก่น อันนี้อาคารประติมากรรมวัดเสาเดียวครับ สร้างโดยร่วมกับกงสุลสถานสาธารณสังคม เวียดนามครับและชาวเวียดนามจังหวัดขอนแก่น ครับ วัดเสาเดียวครับ แล้วมาเบิ่งข้างๆครับ แล้วมาเบิ่งข้างๆ ซึ่ง ประดิษฐานอยู่ใน ริมบึงแก่นนครจังหวัดขอนแก่นล่ะครับ อันนี้วัดเสาเดียว เป็นพระโพธิสัตว์เจ้าแม่กวนอิมครับ เป็นการร่วมสร้าง ชาวเวียดนามที่อยู่ในจังหวัดขอนแก่นครับ กับวัดเสาเดียว ครับ ริมบึงแก่นนคร อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น นะครับเดี๋ยวผมเบิ่งทางหลังก่อน นะครับก็จะเห็นเป็นเสา สีขาวเสาเดียวครับ ครับผมนี่แหละ ครับผมเอิ้นวัดเสาเดียว ความร่วมมือร่วมใจ ชาวเวียดนามที่อยู่ในจังหวัดขอนแก่นและชาวจังหวัดขอนแก่นนะครับ บรรยากาศร่มรื่นครับ ท้องฟ้าแจ่มใส มื้ออื่นก็ลอยกระทงครับ พรุ่งนี้วันลอยกระทง บริเวณริมถนนริมบึงแก่นนครก็ โอ้ค่าคลำไปด้วยผู้คนล่ะครับ ค่อนข้างที่สิ ล้นหลาม ทุกปีครับ บึงแก่นนครจังหวัดขอนแก่นถ้าลอยกระทงเมื่อไหร่ครับสนุกสนานครับ ผู้คนหลายครับ ถ้าโควิดบ่มาเนี่ยก็โอ้ยสำบาย เศรษฐกิจรุ่งเรืองพี่น้องเลย ฟังนะครับมองไกลๆครับ เห็นวัดเห็นว่า เห็นน้ำ นะครับ ครับผมมองมุมหนึ่ง กล้องตัวนี้มันซูมบ่ได้ครับ เห็นพระธาตุหนองแวงครับ เจดีย์9ชั้นค่อนข้างงดงามครับ มุมนี้ก็งามอีกมุมหนึ่ง31แต่มีเวลาก็มาลอยกระทงกันครับริมบึงแก่นนคร อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น ถ้ามีเวลาก็มากันครับพี่น้องครับ เอาละครับเราก็สิเดินทางกลับกัน ถ้าท่านผู้ชมชอบ แบบใดครับติชมใดครับ ขอจบคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ ขอขอบพระคุณหลายๆครับสำหรับท่านผู้ชม รับชมกด Subscribe เป็นกำลังแรงใจ ในการทำงานของหมู่เฮาครับ ขอบพระคุณหลายๆครับครับผม